สวัสดีครับคุณผู้ชม SHARP WEE CLUB กับเมนูเชฟพ่อลูกอ่อนวันนี้นะครับจะเป็นเมนูแซ่บๆส่งท้ายปีนะครับรับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าผมจะทำต้มแซ่บแต่ว่าจะทำด้วยหม้อหุงข้าว SHARP อุ่นทิพย์คอมพิวเตอร์ไรซ์เครื่องนี้ครับต้องบอกว่ามันง่ายมากใช่ไหมครับพาสต้าเมนูนี้ทำง่ายไหมครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าส่วนผสมเรามีอะไรบ้างถ้าไม่เชื่อพาสต้านะครับในเมนูต้มแซ่บเราก็จะต้องมีตะไคร้ถูกไหมครับ ชอบไหมครับตะไคร้ ชอบไหม อ่าตะไคร้หนูชอบกินเห็ดไหมกินเห็ดเห็ดเห็ดกินไหม นะครับ อืมเอาหมดเลยไหม นี่พาต้านี่แขกยังไม่มางานปาร์ตี้เลยหนูแต่งตัวพร้อมขนาดนี้เลยครับเมนูในวันนี้นะครับต้องบอกว่าพาต้ากินไม่ได้นะลูกเพราะว่ามันแซ่บเนาะ งั้นพาต้าไปเล่นกับคุณแม่รอก่อนไหมคุณพ่อให้ตะไคร้กับเห็ดไปอันนึงเอาไปเล่นนะ นะลูกให้ข่าอันนึงเอา เอาแล้วครับจะทำข่ายัดไส้ตะไคร้แล้วตอนนี้ เอาหมดเลยอ่ะให้อะไรก็เอา เอามะนาวไหมมะนาวสักลูกมะนาวไหม มะนาวเอามะนาวก็เอาเอา เอาใบมะกรูดเอาไหม ตอนนี้พาสต้าไม่อยู่แล้วนะครับครัวก็พร้อมที่จะทำอาหารแล้วซึ่งต้มแซ่บในวันนี้ของเราง่ายอีกเหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเรามีผู้ช่วยอย่างหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ชาร์ปคอมพิวเตอร์ไรซ์เครื่องนี้จะทำให้ทุกอย่างง่ายแล้วก็เร็วขึ้นเยอะเลยครับ นะครับผมจะเริ่มจากการเตรียมเครื่องทั้งหมดก่อนนะครับเริ่มจากตะไคร้ครับหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ข่าเล็กน้อยครับ มีหอมแดงสักหน่อย จะหั่นหรือจะทุบก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ วันนี้เป็นเมนูแบบง่ายๆแต่ว่าสามารถทำแบบกินพร้อมกันเยอะๆได้นะครับเพราะว่าในหม้อนี้มีความจุเยอะมากคุณสามารถทำกินได้แบบ ห้าหก คนที่สบายๆนะครับแต่ก็มีเห็ดฟางครับเข็มทอง เห็ดชิเมจิ ต้มแซ่บเนี่ยนอกจากเป็นอาหารแซ่บๆที่ทำง่ายแล้วยังดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าเราจะได้กินผักหลายอย่างมากนะครับ ผักชีใบยาวซึ่งบางทีก็จะเรียกว่าผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนั่นเองนะครับ ใบมะกรูดครับเราก็ฉีกครึ่งสักนิดนึง แค่มีหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ชาร์ปคอมพิวเตอร์ไรซ์เครื่องนี้นะ คุณสามารถทำเมนูต้มตุ๋นได้แบบสบายมากแล้วก็จะมีไก่นะครับวันนี้เลือกเป็นปีกบน ง่ายๆเลยเอาทั้งหมดนะครับใส่ลงไปในหม้อได้เลยครับ คุณสามารถทำต้มแซ่บหม้อนี้แล้วชวนเพื่อนบ้านมากินด้วยก็ได้จะชวนใครมาปาร์ตี้สังสรรค์ที่บ้านนี่จะบอกว่าสบายมากนี่ผมใส่ไก่ลงไปเยอะมากผมเติมน้ำให้ถึงขีดที่แปดนะครับ กดที่โปรแกรมตุ๋นครับ ตั้งเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครับ เพราะว่าไก่นั้นสุกง่ายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสามารถตั้งได้ถึง แปด ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ระหว่างที่เรารอต้มแซ่บของเราสุกนะครับ เราก็จะมาเตรียมเครื่องกัน จะให้แซ่บมันก็ต้องมีพริกขี้หนูวันนี้ผมเลือกเป็นพริกขี้หนูสวนเลยครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบเผ็ดมากนะครับ ก็ใส่เป็นลูกโดดเป็นเม็ดแบบนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าอยากให้รสชาติแซ่บมากขึ้นนะครับ ก็เอามาทุบสักนิดนึงเพื่อให้รสชาติออกแล้วก็กลิ่นหอมๆมากขึ้นครับ พอไฟขึ้นที่ปุ่มวอร์มนะครับ ก็แปลว่าใช้ได้แล้ว เรามาเปิดดูกันนะครับ โอ้ หอมมากเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่พริกขี้หนูที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ พริกแห้งทอดนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ มะนาวครับ อันดับสุดท้าย ที่เห็นแบ่งไว้สองชามแบบนี้นะครับ เพราะว่าชามนี้นะครับของคุณภรรยาครับ ส่วนผมต้องชิมเป็นถ้วยเล็กครับ แบบนี้เลย ลองมาชิมกันดูดีกว่าครับ อื้อหือ หอมมากเลยครับ อืม และสำหรับเมนูเชฟพ่อลูกอ่อนในครั้งหน้านะครับ จะเป็นเมนูสำหรับงานปาร์ตี้แบบที่ทำง่ายๆครับ คุณผู้ชมดูแล้วทำได้แน่นอนครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ เชฟพ่อลูกอ่อน SHARP WEE CLUB ครับ